ครับผมสวัสดีครับอยู่กับผมช่อง FC Toon คนรักรถไฟครับวันนี้ ผมพามาดูคุณปู่ GEK สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ครับที่มาทำสับเปลี่ยน แทนคุณปู่ สี่ศูนย์สามหก แล้วครับ แต่คัน วันนี้ครับ วันนี้วันเสาร์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า มีนานะครับ ผมพามาดูความแปลกของคุณปู่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง กันนะครับ อ๋อคันนี้ครับมีความพิเศษครับ แคปหนึ่ง ที่ทางด้านทิศเดียวนะครับ นี่นะครับนี่ ถ้าใครยังไม่ได้สังเกตครับว่าคุณปู่คันนี้ติดกระจกห้องเครื่องครับ ตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับ เผื่อใครยังไม่ได้สังเกตนะครับ ว่าคุณปู่ สี่ศูนย์สี่หนึ่ง ของเราครับได้ ติดกระจกห้องเครื่องครับ แล้วก็ ก็อันนี้ผมไม่แน่ใจครับว่าอะไรครับ ปกติตรงนี้จะไม่มี ลายแบบนี้ครับ แล้วก็ ติดข้าง ติดสองข้างครับข้างละสองบานนะครับสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ของเรานะครับ อ่า นี่นะครับแคปสอง ลมดูดลมอ่านนะครับ วัน อ่า ส่วนใหญ่ครับคุณปู่เบอร์นี้ครับส่วนใหญ่จะไปทำขบวนรถโดยสาร แล้วก็ทำสับเปลี่ยนในย่านพหลนะครับ ทางนี้ก็เป็นครั้งแรกครับที่คุณปู่สี่ศูนย์สี่หนึ่งได้มาจะได้มาประจำการสับเปลี่ยนในย่านสถานีสถานีแม่น้ำนะครับ ปกติไม่เคยทำสับเปลี่ยนในย่านนี้นะครับ นี่ครับ ริ้วไปหนึ่งแปดนะครับ อ่า อันนี้ครับปู่เบอร์สี่ศูนย์สี่หนึ่งครับอยู่ อยู่ในล็อตที่สองครับอีกสามปีถึงจะเกษียณนะครับ อายุการใช้งานของปู่เบอร์นี้ครับอยู่ที่ห้าสิบเจ็ดปีนะครับ อ๋อ สำหรับปู่ล็อตแรกเบอร์สี่ศูนย์ศูนย์หนึ่งถึงสี่ศูนย์สี่ศูนย์นะครับ ปีหน้าก็เข้าย่านหกสิบแล้วครับปีหน้าก็เกษียณแล้วแล้วนะครับสำหรับล็อตแรกครับ อันนี้คันนี้ปู่เบอร์สี่ศูนย์สี่หนึ่งอยู่จัดกลุ่มอยู่ในล็อตที่สองนะครับ นั้นผมไปแล้วนะครับสวัสดีครับ